สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด โดนแล้ว #แบนshopee ติดเทรนด์ทวิต หลังเกิดดราม่าแบนสินค้าคณะก้าวหน้า แต่สินค้าไทยภักดีขายได้ #แบนshopee ติดเทรนด์ทวิต หลังเกิดดราม่าแบนสินค้าคณะก้าวหน้า จี้ขอคำตอบจากกรณีเพจคณะก้าวหน้า Progressive Movement ได้โพสต์ว่าสินค้าคณะก้าวหน้าถูกแบนห้ามขายใน Shopee เรื่องนี้ต้องมีคำตอบ พวกเราคณะก้าวหน้าได้รวมตัวกันก่อตั้งกลุ่มนี้ขึ้นมาหลังจากยุบพรรคอนาคตใหม่โดยมีจุดประสงค์คือทำกิจกรรมเคลื่อนไหวทางด้านการเมืองและขับเคลื่อนสังคมให้ก้าวหน้าในทางที่ดีขึ้นตามอุดมการณ์ของพวกเราตั้งแต่สมัยอนาคตใหม่ สิ่งหนึ่งที่เราทำควบคู่กันคือการขายสินค้าที่เกี่ยวข้องกับการรณรงค์ของเราเพื่อนำทุนมาขับเคลื่อนกิจกรรมของเราต่อไปโดยเราขอขอบคุณพี่น้องทุกคนที่ให้การตอบรับสนับสนุนอย่างอบอุ่นด้วยดีเสมอมา เราวางขายสินค้าของเราในหลายที่ทั้งออนไลน์และออฟไลน์ในทางออนไลน์นั้นเรามีส้มจี๊ดเอ็นเตอร์ไพรส์เป็นตัวแทนจัดจำหน่ายสินค้าในชื่อร้านค้า Demox Store _th 9 สิงหาคม 2563 ร้านค้าของเราถูกแบนห้ามขายสินค้าเป็นครั้งแรกท่ามกลางบรรยากาศเตรียมการชุมนุมใหญ่ของกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมและกลุ่มประชาชนปลดแอกจนแล้วจนรอดเราก็ต่อสู้เพื่อให้ปลดแบนได้แต่ไม่นานหลังจากนั้นเราถูกแบนอีกครั้งในวันที่ 18 กันยายน 2563 เหลือเพียง1วันก่อนการชุมนุมใหญ่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ท่าพระจันทร์และสนามหลวงจนถึงตอนนี้เราหยุดร่วมงานกับช้อปปี้อย่างเป็นทางการแล้วและเราคงจะไม่กลับไปขายสินค้าออนไลน์ที่นั่นอีกแต่สิ่งที่อยากให้ทุกคนช่วยกันถามดังๆไปยัง Shopee ก็คือ Shopee แบนคณะก้าวหน้าทำไม #Shopee ต้องมีคำตอบสำหรับประชาชนผู้สนใจสนับสนุนคณะก้าวหน้าโดยการซื้อสินค้าโปรดติดตามช่องทางใหม่ของเรารับรอง 10 10 นี้เราจัดให้แบบเบิ่มๆชุดใหญ่ไฟกระพริบ ก่อนที่ล่าสุดนางสาวพรรณิการ์ วานิชแกนนำคณะก้าวหน้าอดีตสสบัญชีรายชื่อโฆษกพรรคอนาคตใหม่ได้ทวีตข้อความถามไปยัง Shopee ว่า Shopee เป็นสลิ่มเหรอ Shopee ต้องมีคำตอบบอกว่ามีนโยบายไม่ให้ขายสินค้าที่มีสัญลักษณ์สนับสนุนหรือต่อต้านทางการเมืองแต่ทำไมเสื้อคณะก้าวหน้าขายไม่ได้เสื้อไทยภักดีขายได้ตอบ เรื่องดังกล่าวทำให้เกิดกระแสการต่อต้านการใช้งานแอปพลิเคชัน Shopee ขึ้นแล้ว โดย #แบน shopee ได้ขยับขึ้นเทรนด์ทวิตเตอร์ในช่วงเช้าของวันที่ 3 ตุลาคม โดยผู้ใช้งานทวิตเตอร์จำนวนมาก ทวิตข้อความแสดงความไม่พอใจที่แอปดังกล่าวแบนสินค้าของคณะก้าวหน้า และว่าเป็นการเลือกปฏิบัติ ล่าสุดทวิตเตอร์คณะก้าวหน้า Progressive Movement ได้ทวีตข้อความดังกล่าว ได้ทวีตข้อความตั้งคำถามไปยัง Shopee อีกครั้ง โดยระบุว่าตอนแรกที่คุณแบนเรา พอถามไปคุณบอกเราทำผิด1ใน 12 ข้อนี้ เราก็ดูแล้วดูอีก เลยแย้งคุณไปว่าไม่มีข้อไหนเลยที่เราทำผิด ตอนหลังคุณเลยมาอธิบายว่าเราขายสินค้าที่มีความอ่อนไหวทางการเมือง politically sensitive ปัญหาคือคุณไม่เคยมีกฎข้อนี้ ทั้งหมดนี้ทำให้เราหยุดตั้งคำถามไม่ได้ว่าคุณเลือกปฏิบัติกับเราหรือไม่ ในเงื่อนไขตอนร่วมงานกัน ก็ไม่มีประเด็นเรื่องห้ามสินค้าที่มีความอ่อนไหวทางการเมือง หรือนี่คือกฎใหม่ที่คุณเขียนมาหลังจากแบนเราส่วนเรื่องเหตุผลที่คุณอธิบายคนอื่นว่าไม่ขายสินค้าที่มีความอ่อนไหวทางการเมือง โปรดช่วยอธิบายให้ชัดด้วยว่าสินค้าของเรามีความอ่อนไหวทางการเมืองอย่างไร มีเกณฑ์ในการพิจารณาอย่างไรบ้าง ว่าอะไรขายได้หรือขายไม่ได้ สินค้าไหนบ้างของเราที่ละเมิดกฎใหม่ที่คุณเพิ่งเขียนมา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ